สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คิดถึงครูเมย์ไหมคะ ครูเมย์คิดถึงเด็กๆมากๆเลย สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ 30 กันนะคะ หน่วยที่ 30 โลกสวยด้วยมือเราค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามครูเมย์มาเลยหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม และโทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ ว้าว เป็นไงคะเด็กๆ น่าเรียนรู้มากๆเลยใช่ไหมคะงั้นตามครูเมย์ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ วันที่1นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะวันที่2นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ในภาพนี้เด็กๆลองทายดูสิคะว่ามีอะไรบ้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไหนลองทายดูสิ ต้นไม้มนุษย์สร้างขึ้นมาไหมคะ ไหนช่วยกันคิดหน่อยสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกต้นไม้มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะ บ้านล่ะคะเด็กๆ บ้านมนุษย์สร้างขึ้นมาไหมคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ บ้านมนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ ท้องฟ้ากับก้อนเมฆล่ะคะเด็กๆ ลองคิดดูสิคะว่าท้องฟ้ากับก้อนเมฆนั้น มนุษย์สร้างขึ้นมาไหมคะ ติ๊กตอก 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 ท้องฟ้ากับก้อนเมฆมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะ แล้วแม่น้ำลำคลองล่ะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 แม่น้ำและลำคลอง มนุษย์ก็ไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะ ทางเดินล่ะคะเด็กๆ ทางเดินมนุษย์สร้างมาหรือเปล่าเอ่ย ไหนลองช่วยครูเมย์คิดสิคะ ติ๊กตอก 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 โอ้ ทางเดินมนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ รั้วล่ะคะเด็กๆ รั้วมนุษย์สร้างขึ้นมาไหมคะ ติ๊กตอก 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 รั้วมนุษย์ก็สร้างขึ้นมาค่ะเด็กๆ และสุดท้าย ดอกไม้ล่ะคะเด็กๆ ดอกไม้ มนุษย์สร้างขึ้นมาไหมคะ ไหนช่วยครูเมย์คิดหน่อยสิ ติ๊กตอก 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 อ๋อ ดอกไม้ มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะเด็กๆ โอ้โห ตอบถูกทุกข้อเลยหรือเปล่าเนี่ย เด็กๆเก่งมากๆเลย วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้คือ ความสำคัญและประโยชน์ของสวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะมีไว้ทำไมคะเด็กๆ ไหนช่วยครูเมย์ตอบสิ สวนสาธารณะมีไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนั่นเอง โหเก่งมากๆเลย แล้ววิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมล่ะคะเด็กๆ ต้องทำยังไง ไหนลองคิดสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆและทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันเก็บขยะและนำไปทิ้งลงในถังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เด็กๆจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ จะได้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ความสวยงาม ให้ความสมดุลกับธรรมชาติ และใช้ดำรงชีวิตได้ด้วยนะคะ ถ้าสิ่งแวดล้อมดี ชีวิตของมนุษย์เราก็จะดีและมีคุณภาพด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะเด็กๆ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง โทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะเกิดอากาศร้อน เด็กๆชอบไหมคะ เวลาที่อากาศร้อนๆเนี่ย เราก็จะไม่ชอบเลยใช่ไหม เพราะว่ามันจะร้อนและไม่สบายตัวครูเมย์เองก็ไม่ชอบเหมือนกัน เด็กๆน่ะเคยได้ยินไหมคะคำว่าภาวะโลกร้อนค่ะ ภาวะโลกร้อนนะคะ เกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเกิดน้ำท่วมอีกด้วย และก็จะทำให้เกิดภาวะมลพิษด้วยนะคะ เด็กๆ โอ้โห มนุษย์เรานะคะ ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากๆเลยนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆ ครูเมย์ก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆเนี่ยทำกันด้วยค่ะ โดยครูเมย์จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเก็บขยะนะคะ แล้วก็นำขยะไปทิ้งลงในถัง จากนั้นให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ครูเมย์จะรอรูปภาพจากเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย